ครับ
ได้เหรอ เฮ้ยหืม เอาเรื่องวะ
ปลาอะไรวะเนี่ย
ฮะ ป่าหรืองู
ไอช่อนหนู
เฮ้ยดูคันด้วยครับ หืม เฮ้ยไหวไหมเนี่ยผม ไปที่โล่งดิ
ไอช่อนแบบวะเนี่ย
ไปที่โล่งดิ ปลาอะไรเนี่ย ช่อนมั้ง
น่าใช่ครับ
ฮะ
วิ่งจริงเหรอ ไม่น่าใช่ครับ
ไหวไหมเนี่ยคัน ไอ้คันไหวไหมเนี่ยผม
ไหว
เฮ้ย
โอ้ปลาดุก
ใหญ่ ฮะ
ปลาดุก
ใช่เหรอ
ใช่
มันดึงงั้นเชียววะเนี่ย แป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาอะไรตักก่อนเปล่าต้องใช้ไหม
อืม
บึกเหรอ
ปลาดุก
ไหนเหรอ แป๊บนึงเดี๋ยวเอาที่ตักก่อน เอาจับไปก่อน
นี่เลยครับ
ฮะ เดี๋ยวจะขาดต่อ
ไม่ขาดนักลี โอ้
โอ้มันใหญ่จริงแล้ว
ปลาดุกใหญ่
ฮะ
ปลาดุก
โอ้โห มันเกินปลาไปแล้ว
โอ้ ปลากดหรือปลาดุกวะปลาดุก
ฮะ
ปลาดุก
ดุกบ้าใหญ่อย่างงี้แล้ว เดี๋ยวเอาอะไรลากขึ้นมาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวนะ
เอาจับได้เหรอเอา โอ้โห มาไงวะเนี่ย เฮ้ย ตลกแล้ว บ้าไป เฮ้ยบ้าไปแล้ว เฮ้ย มาไงวะเนี่ย บึกวะเนี่ย ปลาอะไรวะ
ปลาดุกไหม
เฮ้ยมันก็เกินไปตัวขนาด เฮ้ยดูดิ โอ้โห
เธอยังไงวะเนี่ย
ไอ้เงี้ยงมัน เฮ้ยมัน เฮ้ยมันไม่ได้ตลกเลยเงาขา ไปลากไว้ล้มหมดไหมร้อนมา ไอ้ เฮ้ยแม่งมันมีเรื่องเนี่ยมาจากไหนวะเนี่ย ไปวางเงี้ยงด้วย ไอ้ที่เหมือนจะเหมือนจะเลยวะ แบบไซส์แบบชะโดเลยไหม โอ้โหแม่งแน่นอนจริงๆครับ บอกไม่ใช่ชนแล้วว่างั้นนะ ว่าแล้วปลาหายไปไหนหมด
ไอ้ช่อนขนาดนี้ก็ไม่ไหวแล้ว
แม่งร้องด้วย ดูไซส์ครับ เทียบกันอะไรดีวะขวดเบียร์เลย หมัดมาด ไม่ตลกนะเนี่ย เอาดิถ่ายครับยกมือขึ้นหน่อยดิเออ
ยกยังไง
<laughs> จับปากเลยไม่ได้บางมันดิดนะเว้ย ดุกแท้ดุกแท้เนี่ย
ยกไง
โอ้โหแม่ง เออ